จากที่แถวบ้านเราไปติดตามสถานการณ์ที่ตะวันออกกลางกันต่อนะครับ โดยกองทัพอิสราเอลเปิดเผยในวันพุธว่าได้ส่งกองกำลังจำนวน 2 กองพันเข้าไปในพื้นที่ฉนวนกาซา นับเป็นท่าทีล่าสุดที่อิสราเอลเตรียมสำหรับการโจมตีภาคพื้นดินเข้าใส่เมืองราฟาทางตอนใต้ ขณะที่คณะทำงานอิสระด้านความมั่นคงของสหรัฐเรียกร้องให้รัฐบาลกรุงวอชิงตันระงับการส่งอาวุธให้แก่อิสราเอล โดยระบุว่าอิสราเอลมีรูปแบบของอาชญากรรมสงครามที่เป็นระบบครับ กองทัพอิสราเอลระบุว่ากองกำลังสำรองจะทำปฏิบัติการภารกิจป้องกันและยุทธวิธีโดยไม่ลงรายละเอียดใดๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับแผนการดังกล่าว และกล่าวมาตลอดว่าการบุกเมืองราฟาเป็นสิ่งจำเป็นในการบรรลุเป้าหมายในการกำจัดกลุ่มฮามาส ด้านสหรัฐสหประชาชาติและนานาชาติต่างแสดงความกังวลเกี่ยวกับการโจมตีภาคพื้นดินของอิสราเอลในเมืองราฟาโดยมองว่าอาจนำพาหายนะด้านมนุษยธรรมมาสู่เมืองราฟาได้ อีกด้านหนึ่งในวันพุธกองทัพอิสราเอลระบุว่าเครื่องบินขับไล่อิสราเอลโจมตี 50 เป้าหมายในกาซาในช่วงไม่กี่วันมานี้ และยังมีการโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มเฮสบอลลาทางตอนใต้ของเลบานอนเพื่อตอบโต้การโจมตีด้วยจรวดหลายครั้งจากฝั่งเฮสบอลลาครับ และระหว่างที่ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐลงนามรับรองความช่วยเหลือด้านสงครามต่ออิสราเอลมูลค่า 26,000 ล้านดอลลาร์
I just signed into law the National Security package that was passed
คณะกรรมการ เฉพาะกิจ อิสระที่มีชื่อว่า Independent Task Force on the Application of National Security Memorandum 20 หรือ
the House of Representatives this weekend and by the Senate yesterday. It's going to make America safer.
NSM 20 ซึ่งเป็นคณะทำงานอย่างไม่เป็นทางการ
It's going to make the world safer. It continues America's leadership in the world,
ของบรรดานักวิชาการและอดีตเจ้า หน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ
everyone knows it.
ได้ออกรายงานในวันพุธเรียกร้องให้สหรัฐระงับการส่งอาวุธให้อิสราเอล โดยกล่าวหากองทัพอิสราเอลว่ามีรูปแบบของอาชญากรรมสงครามที่เป็นระบบครับ รายงานดังกล่าวแสดงความคลางแคลงใจในคำรับรองจากรัฐบาลนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูเกี่ยวกับการใช้อาวุธอเมริกันตามกฎหมายระหว่างประเทศที่ทางไบเดนได้ขออิสราเอลรับรองในบันทึก NSM 20 ดังกล่าวเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยคณะกรรมการเฉพาะกิจนี้ตรวจสอบรายงานการโจมตีในกาซาหลายพันเหตุการณ์ครับ และพบว่ามีหลายเหตุการณ์ที่ทางกลุ่มสิทธิมนุษยชนไม่พบหลักฐานว่าเป็นพิกัดเป้าหมายการทหาร และไม่มีคำเตือนล่วงหน้าก่อนโจมตีจากทางการอิสราเอล ทางคณะกรรมการจึงสรุปว่ากองทัพอิสราเอลละเมิดกฎหมายมนุษยธรรม รวมทั้งใช้อาวุธของสหรัฐในการโจมตีอย่างผิดกฎหมาย และการวางข้อจำกัดในให้การให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมกับผู้คนในกาซาด้วยครับคุณสมพศ
ครับ